ดราม่าถล่มโปรโมททิดน้อยชูค่าตัวอั้มอนันดาเพจดังขออภัยจะไม่ให้เกิดขึ้นอีกสังคมออนไลน์วิพากษ์วิจารณ์การประชาสัมพันธ์ภาพยนตร์เรื่องทิดน้อยที่นำประเด็นค่าตัวของนักแสดงนำอย่างอั้มพัชราภาและอนันดาโดยข้อความดังกล่าวระบุว่าค่าตัวอั้มสร้างหนังได้หนึ่งเรื่องค่าตัวอนันดาซื้อคอนโดแถวทองหล่อได้หนึ่งหลังพร้อมรถโดยการหยิบยกประเด็นดังกล่าวขึ้นมาโปรโมทภาพยนตร์ทำให้ถูกตั้งคำถามว่าสามารถช่วยให้คนอยากไปดูหนังจริงหรือไม่ล่าสุดเพจเมเจอร์กรุ๊ปได้โพสต์ขอโทษในประเด็นดังกล่าวแล้วโดยระบุข้อความว่าขออภัยเกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์ภาพยนตร์เรื่องทิดน้อยผ่านสื่อโซเชียลมีเดียทางนี้ทีมงานจะนำไปปรับปรุงระมัดระวังมิให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นอีกขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ